โอเคครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave Tv เช่นเคยด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมพี่ก็อยู่ใน Free Fire นะครับผมซึ่งพี่สังเกตดูนะผมตอนนี้พี่มีอยู่ 3,582 เพชรนะครับทุกคนนะก็พี่คิดว่านะผมสำหรับกิจกรรมหน้าแล้วก็กิจกรรมกลางเดือนท้ายเดือนนี่พี่ว่า 3,500 เพชรพี่ว่าไม่น่าพอว่ะทุกคนพี่ก็เลยว่าจะไปหาเว็บที่มันสุ่มได้เพชรมาให้น้องๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับผมก็จะไปดูนะครับผมพี่ฝากน้องๆนะผมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวมาหาเพชรกันดีกว่าครับทุกคนว่ามันจะคุ้มหรือมันจะเกลือนะครับผมก็หลายๆคลิปพี่ก็เกลือไปนะครับผมแต่ว่าหลายๆคลิปก็ได้มาก็ถือว่าโอเคนะครับผมส่วนใครที่อยากได้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมทุกคนโอเคใครที่อยากจะไปสุ่มตามพี่ก็พี่ทิ้งลิงก์ไว้ ให้ใต้คลิปเด้อทุกคนโอเค งั้นไปดูกันเลยดีกว่าครับผมไป โอเคครับผมก็เว็บที่พี่แนะนำนะครับผมก็คือจะเป็นเว็บ 987zone นะครับผมซึ่งเว็บนี้นะครับผมถ้าลองได้สุ่มตอนสักประมาณ5ทุ่มหรือเที่ยงคืนนะพี่ว่ามันจะออกดีมากๆเลยนะเพราะว่าพี่สุ่มเว็บนี้นะผมไม่เคยผิดหวังจริงๆนะครับผมสำหรับเว็บนี้นะ 987zone นะครับก็มีทั้งบัตรการีน่าขายแล้วก็มีทั้งการเติมเพชรนะครับผมด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผมมาดูวิธีการสมัครสมาชิกนะผมก็สำหรับเว็บนี้นะผม วิธีการสมัครสมาชิกนะผมก็ง่ายๆนะผมแค่น้องๆมี Facebook หรืออยากสมัครธรรมดาก็ได้นะผมแต่ว่าถ้าเกิดน้องๆมี Facebook นะผมก็กดเข้าด้วย Facebook จะง่ายที่สุดนะครับผม โอเคงั้นก็กดเข้าไปเลยดีกว่าครับผมก็โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่หน้าหลักนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับผม ID ของพี่นะผมเป็น อะไรเนี่ยมีลุ้นรับ ID ไม่มีเกลือก็จะมีนะผมเป็น ID ไม่มีเกลือด้วยนะครับผมสำหรับเว็บนี้เนาะก็โอเคเดี๋ยวเรามาเติมเครดิตที่จะไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับผมมาก็สำหรับเว็บนี้นะผมก็ True Money Wallet นะครับผมนี่นะครับเห็นไหม ก็สำหรับน้องคนไหนอยากจะเติมนะผมก็เปิดแอป True Money Wallet ขึ้นมานะครับผมแล้วก็โอนเงินมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับผม พอน้องโอนเงิน True Wallet เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับผมก็ให้เอาเลขอ้างอิงนะครับผมตรงนี้นะครับผมที่เป็นใบเสร็จอะเอามาใส่ตรงนี้นะครับผมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้พี่ก็เติม เครดิตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม200เครดิตนะครับผมนี่เลยนะครับผมโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะเล่นเกมอะไรกันดีวันนี้อ๋อสำหรับคนที่อยากเติมเกมนะผมก็ง่ายๆนะครับผมนี่เติมเงินกับเติมเกมเติมเกมอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เติมได้นะครับทั้ง PUBG ทั้ง Free Fire นะครับผมก็ราคาก็ประหยัดประหยัดนะผมใครอยากจะมาเติมลองเติมก็ได้เลยนะผมแต่ว่าวันนี้เราจะไม่เติมเกมนะครับผมเราจะมาเป็นสุ่มเพชรดีกว่าครับทุกคนโอเคก็จะมีเป็น ลุ้นรับ ID ไม่มีเกลือนะครับผมแล้วก็จะเป็นสุ่มหมวก F สุดแลบัตรการีน่าบุฟเฟ่บัตรการีน่านะครับผมบุฟเฟ่เพชร Free Fire สุ่มรหัส Free Fire นะครับผมแล้วก็สุ่มท่าปักธงด้วยนะครับผม โอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเว็บนี้กันหน่อยเลยละกันนะสำหรับเว็บนี้นะครับผมนี่นะมีสุ่มไม่มีเกลือนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูสุ่มไม่มีเกลือกันหน่อยเลยดีกว่านะครับผมไป ก็สุ่มไม่มีเกลือนะครับผมเดี๋ยวพี่จะ ใส่ UID อันนี้ไปนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากเล่นกับพี่ก็แอดมาได้นะครับผมโอเคคัดลอก UID เรียบร้อยนะครับผมมาโอเควางเลยนะครับผมปั้งใส่เลย นี่ก็เข้ามาหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยนะผมก็คือถ้าได้เพชรนะผมจะทำการเติม auto เข้า ID เลยนะครับผมโอเคก็ครั้งละ50เครดิตนะครับผมทุกคนโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเรามากดกันเลยดีกว่าครับผมก็สำหรับถ้าเกิดไม่มีรางวัลนะก็ตามนี้เลยนะครับผมไป50มาลุ้นดูกันนะว่ามีรางวัลหรือเปล่านะครับทุกคนนะ โอเค ต่อไปฮะ ปุ้ง เสียใจด้วยนะผม172เพชรเข้าตัวอัตโนมัตินะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูเพชรกันหน่อยดีกว่าครับ นั่นไงเนี่ยตอนนี้นะครับผมเพชรก็เติมเข้ามาดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเห็นไหม3,754เพชรแล้วนะครับผมโอเคมันเติมเข้ามาอัตโนมัตินะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นกันบ้างดีกว่าทุกคนไปดูเกมอื่นกันบ้างดีกว่าครับก็ตอนนี้พี่เหลือ150เครดิตเนาะก็ถ้าเกิดมันมีของก็จะได้ ID นะครับแต่ตอนนี้ไม่มีของนะครับผม พี่ก็พอก่อนดีกว่ามาดูเกมอื่นกันบ้างดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มเป็นบุฟเฟ่ต์เฟสติฟายกันนะครับทุกคนนะมาครับผมจัดไปฮะรอบแรกนะครับผมนี่นะฮะ ง่ายๆเลยชิวๆเลยนี่ครับ โอเคก็เกลือไปครับผมรอบแรกนะครับผมมา รอบสองนะครับผมจัดไปฮะ จะเกลือหรือเปล่าครับเฮ้ยโอเคครับผม18เพชรมาแล้ว นะครับผม18เพชรมาแล้วนะครับผม โอเคครับผมมาครับหมุนต่อไปเลยครับผมตอนนี้นะฮะ120เครดิตครับผมไป เฮ้ยเย็ดแค่68เพชรอีกแล้วครับทุกคนนะโอเค ก็68เพชรนี่ก็พี่ก็น่าจะเอาไว้แจกน้องๆนะครับผม อ่ะหมดไป100กี่เครดิตแล้วเนี่ย โอเคครับผม เกลือครับตอนนี้นะผมเหลือ110เครดิตนะครับผมเราได้บัตรการีน่าประมาณ2หรือ3ใบวันนี้ลืมนับเลยโอเคมายังไงครับผม โอเคครับผมเกลืออีกแล้วครับผมโอเค ก็นะครับผมสำหรับนี่นะครับผมพี่สุ่มตอนไหนพี่สุ่มตอน5ทุ่มนะครับผม 5:15 น.นะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มเกมอื่นกันบ้างดีกว่าครับผม เดี๋ยวมาสุ่มเป็นบัตรการีน่าบ้างดีกว่าทุกคนไป สุ่มครั้งละ10เครดิตเหมือนเดิมนะครับผม พี่ว่ามันคุ้มนะทุกคนก็คือ50คือสุ่มครั้งละ10เครดิตเองอะ อย่างเกลือๆก็นะครับผม68เพชรนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับผม โอเค นี่ไงเกลืออีกแล้วครับผมพูดถึงเกลือเกลือก็มานะครับผม มากันหน่อยครับผมมากันหน่อยฮะมากันหน่อยฮะ โอ้โหเกลืออีกแล้วครับผมตอนนี้เราก็เหลือ70เครดิตนะครับผมมาอีกรอบหนึ่ง จัดไปเลยนะครับผม สุ่มเกมละ50เครดิตนะครับผม เฮ้ยทำไมมันเกลือจังวะทุกคน เกลือโพดไอ้ก็เกลือโพดจังหวะนี้โอ้โห โอเคทุกคนเฮ้ยโอเคครับผมได้มา30เชลนะครับผมโอเคเอาว่ะ ได้คืนกลับมาบ้างแล้วทุกคน โอเคครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่าไหม ง่ายๆเลยมาสุ่มหมวก F ดีกว่าครับทุกคนนะเผื่อหมวก F จะเป็นของพี่แล้วพี่ก็จะไปขายนะครับผมมาจัดไปครับผม50เครดิตครับผม มาดูกันนะ โอเคยังไงโอ้โห เป็นเกลือนะครับผมเกลือนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้เหลือ40เครดิตนะครับผม มาต่อกันเลยครับผมจังหวะนี้ฮะ โอเคโอเค โอเคโอเค68เพชรมาแล้วทุกคนยัดแค่เลยนิดเดียวก็ไม่ได้นะ เลยนิดเดียวเป็นหมวก F เลยนะครับผมโอเคครับผมมากันต่อครับผม68เพชรไปแล้วนี่ครับผม สุ่มหมวก F จะได้68เพชรคืออะไรครับเนี่ย แล้วเรียบร้อยครับผมก็คือเกลือครับผมอะไรกันครับเนี่ยนะตอนนี้ เหลือจะเชื่อเลยจังหวะนี้โอ้โห เย็ดเกลืออีกแล้วครับ แล้วกูจะเย็ดทำไมวะ แล้วกูจะเยสเกลือทำไมวะนี่จังหวะนี้ปะโถ อะไรกันครับเนี่ยเฮ้ย309เพชร 6S โอ้โหได้68ครับผมตัวนี้68เพชรครับผมเย็นเคโอเคโอเคครับผมสำหรับน้องๆคนไหนนะครับผมที่อยากจะเติมเพชรนะครับผมหรืออยากจะ สุ่มของรางวัลนะครับผมสุ่มของรางวัลนะครับก็สามารถมาเติมเว็บนี้ได้นะครับผมแล้วก็มาสุ่มของรางวัลเว็บนี้ได้นะครับผมก็ชื่อเว็บ987 Zone นะครับผมใครที่ไม่รู้จะไปตรงไหนก็เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมโอเคยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับทุกคนนะวันนี้ก็ไปก่อนละกันนะครับผมง่วงมากแล้วนะผมบ๊ายบายครับจุ๊บ